สายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวกล้องเล็งเป็นกล้องเล็งสายล่ายิงเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับรูปทรงสายล่ายิงเร็วเลยนะครับ เป็นของ Marcool นะครับ รุ่น หนึ่งจุดสอง หกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งมีรับประกันสินค้านะครับ ราคาตลาดนะครับต่างประเทศนะครับอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดโปรลดราคาให้กับสายล่าทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องวาวดับเพลิงนะครับ ก็จาก สามพัน กว่าบาทวันนี้ไม่ขายจะลดเหลือในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทาง ลูกค้าสามารถเปิดดูสินค้าก่อนจ่ายเงินได้นะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องเหมาะสำหรับสายล่านะครับ สินค้าสวยงาม สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับกำลังการซูมนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หก เท่านะครับ ก็ระยะการใช้งาน ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ของแท้แน่นอนมี serial นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับสายตาได้นะครับ ลูกค้าเป็นเลนส์กระจกใสมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูม ท่อจับนะครับ จะเป็นท่อจับขนาด สามสิบ มิลนะครับ สามารถปรับไฟเส้นเล็งได้นะครับ มีไฟเส้นเล็งสองสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเซตนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ สามารถปรับ set zero ได้นะครับ เป็นตัวปรับนอกนะครับ ลูกค้าดึงขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้บนล่าง อันนี้ซ้ายขวานะครับ ลูกค้า หน้าเลน ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เป็นเลนกระจกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เรามาชมเส้นเลนกันนะครับ อ่า เส้นเลนตัวนี้นะครับ ใสมากนะครับ ลูกค้า ให้ชมนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลนใสนะครับ มองง่ายสบายตานะครับผม เส้นเล็งแบบมินดอทนะครับ เลนใสมากนะครับ จาก สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย นะครับ ที่ผมเช็คราคาต่างประเทศนะครับผม ราคาทั่วไปตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะมาจัดโปรนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้าไม่ต้องโอนนะครับ ก็สามารถเปิดดูสินค้าก่อนจ่ายได้นะครับโอเคนะครับ น้ำหนักนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความยาวนะครับ ก็ความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ลูกค้า ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับสายล่ายิงเร็วนะครับผม ของแถมนะครับ ก็จะมีในส่วนของขาจับนะครับ ราง สิบเอ็ด มิลหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ฝาปิดหัวท้ายแบบ pop-up นะครับ แล้วก็เป็นผ้าเช็ดเลนนะครับ ของ Marcool นะครับ ประแจนะครับ เอกสารคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ช่วยปรับซูมนะครับ เวลาลูกค้า ปรับยากนะครับผม ก็สามารถหมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ลูกค้า โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยปรับซูมได้ง่ายขึ้นนะครับลูกค้า หนึ่งจุดสอง เท่ามา สอง เท่า สาม เท่านะครับผมถึง หก เท่านะครับ อันนี้ก็ปรับสายตานะครับ ถ้านี่มีปัญหาด้านสายตานะครับผม สามารถปรับได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่ต้องโอน สามารถเปิดดูสินค้าก่อนจ่ายเงินได้นะครับ โอเคนะครับ สนใจสินค้านะครับ ก็แอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี พี นะครับ อัดลมทั่วไปนะครับ ลูกกดนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ